พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น พ่อ พ่อ อย่าทำให้ฉันกลัวนะ ฉันกลัว พ่อ พ่อ อย่าทำให้ฉันกลัวนะ
อย่าร้องร้อง พ่อไม่เป็นไร เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย ช่วยด้วยอาฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษฉันกลับไปไม่ได้แล้ว ขอโทษ ช่วยด้วยอาฮ่าฮ่าฮ่าช่วยด้วยอาฮ่าฮ่าฮ่า
เหตุการณ์รถตกน้ำแบบนี้ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายทุกปี หากคุณโชคร้ายเจอสถานการณ์เช่นนี้ คุณรู้วิธีเอาตัวรอดไหม บนรถเราอะไรก็ไม่ต้องมี แต่ค้อนนิรภัยในรถยนต์นี้ เราต้องมีไว้ ในกรณีฉุกเฉิน เมื่อเราเปิดประตูหน้าต่างรถไม่ได้ มันช่วยชีวิตได้จริงๆ มันทำจากเหล็กกล้าแข็งแรงมาก ด้านหนึ่งแบนอีกด้านหนึ่งแหลม เปิดออกมาข้างในจะเป็นคีม ด้านข้างเปิดออกมาเป็นชุดเครื่องมือ ค้อนนิรภัยอเนกประสงค์นี้ใช้งานได้จริงมาก เก็บค้อนนี้ไว้ในรถ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ฉุกเฉินยังไง มันสามารถช่วยคุณได้ ในช่วงที่เราเดินทางหรือแคมปิ้ง พกพาสะดวก จำเป็นยังใช้เป็นเครื่องป้องกันตัว มีค้อนอันเดียวในรถก็พอ ความปลอดภัยเต็มเปี่ยม
สำหรับผู้ที่เดินทางบ่อย ควรมีเครื่องมือฉุกเฉินแบบนี้ติดตัวไว้เสมอ ด้านหนึ่งเป็นค้อน พลิกกลับมาก็เป็นเครื่องทุบกระจก ในยามคับขันช่วยทุบกระจกหนีได้ ทั้งหมดทำจากเหล็กกล้าแข็งแรง ทนทานไม่สึกหรอง่าย ยังเป็นคีมปากกว้าง ตัดลวดได้ถอดน็อตได้ ด้ามจับซ่อนเครื่องมือฉุกเฉินเล็กๆหลายอย่าง เปิดฝาขวดเลื่อยไม้ถอดน็อต สะดวกใช้สอยง่ายไม่เปลืองที่ คุณภาพและการผลิตนี้ ไม่ว่าจะใช้ในรถหรือแคมปิ้งผจญภัย เจอปัญหายากก็จัดการได้ง่าย
สำหรับผู้ที่เดินทางบ่อย ควรมีเครื่องมือฉุกเฉินแบบนี้ติดตัวไว้เสมอ ด้านหนึ่งเป็นค้อน พลิกกลับมาก็เป็นเครื่องทุบกระจก ในยามคับขันช่วยทุบกระจกหนีได้ ทั้งหมดทำจากเหล็กกล้าแข็งแรง ทนทานไม่สึกหรอง่าย ยังเป็นคีมปากกว้าง ตัดลวดได้ถอดน็อตได้ ด้ามจับซ่อนเครื่องมือฉุกเฉินเล็กๆหลายอย่าง เปิดฝาขวดเลื่อยไม้ถอดน็อต สะดวกใช้สอยง่ายไม่เปลืองที่ คุณภาพและการผลิตนี้ ไม่ว่าจะใช้ในรถหรือแคมปิ้งผจญภัย เจอปัญหายากก็จัดการได้ง่าย
นี่คือค้อนนิรภัยอเนกประสงค์ ทำจากเหล็กกล้าแข็งแรงมาก ด้านนี้เป็นค้อน พลิกกลับมาก็เป็นหัวทุบกระจก ในยามคับขันสามารถทุบกระจกได้เร็ว เปิดคลิปก็จะเจอคีม ในด้ามจับยังซ่อนเครื่องมือเล็กๆหลายอย่าง ไม่ว่าจะที่บ้านนอกสถานที่หรือบนรถ เก็บไว้ใช้สะดวกและมีประโยชน์ คุณคิดว่าแค่ขับรถตกน้ำถึงต้องใช้เครื่องทุบกระจกไหม ถ้าใช่คุณคิดผิดแล้ว ในระหว่างการขับรถปกติ อุบัติเหตุรถชนก็ทำให้เปิดประตูหน้าต่างไม่ได้ ตอนนั้นต้องทุบกระจกหนี ทุกคันควรมีเครื่องทุบกระจกนิรภัยนี้เผื่อไว้ ไม่เพียงช่วยหนีผ่านกระจกได้เร็ว แต่ยังใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ค้อนหนึ่งอันใช้ได้ สิบสาม แบบ มีทั้งค้อนหัวแบนมีดตัดไขควงและเครื่องมืออื่นๆ ในสถานการณ์จำเป็นยังเป็นเครื่องป้องกันตัว ช่วยได้หลายสถานการณ์ ใช้ในรถหรือที่บ้านก็มีประโยชน์ วัสดุเหล็กกล้าแข็งแรงและทนทาน เก็บไว้ใกล้มือมีแต่ประโยชน์
บนรถเราอะไรก็ไม่ต้องมี แต่ค้อนนิรภัยในรถยนต์นี้ เราต้องมีไว้ ในกรณีฉุกเฉิน เมื่อเราเปิดประตูหน้าต่างรถไม่ได้ มันช่วยชีวิตได้จริง ๆ มันทำจากเหล็กกล้าแข็งแรงมาก ด้านหนึ่งแบนอีกด้านหนึ่งแหลม เปิดออกมาข้างในจะเป็นคีม ด้านข้างเปิดออกมาเป็นชุดเครื่องมือ ค้อนนิรภัยอเนกประสงค์นี้ใช้งานได้จริงมาก เก็บค้อนนี้ไว้ในรถ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ฉุกเฉินยังไง มันสามารถช่วยคุณได้ ในช่วงที่เราเดินทางหรือแคมปิ้ง พกพาสะดวก จำเป็นยังใช้เป็นเครื่องป้องกันตัว มีค้อนอันเดียวในรถก็พอ ความปลอดภัยเต็มเปี่ยม